เอาล่ะก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่าบล็อกสี บล็อกสีนะทุกคน โอ้ my god ตอนนี้เพื่อนเราก็ล่วง ลงไปแล้ว สีบานเย็นนะ สีบานเย็น โอเค สีบานเย็นนะ สีบานเย็นต่อไปสีอะไร เฮ้ย เฮ้ย สีนั้น โอ้โห เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เอาเพื่อนคนนั้นล่วงไปแล้ว อุ้ย อุ้ย สีเหลือง สีเหลือง อู้หูล่วงยาวเลย ล่วงยาวเลยจ้า ไม่หือ ล่วงยาวเลยจ้า อู้ล่วงยาวเลยอะเมื่อกี้ ล่วงยาวเลยอะ เพื่อนเรายังเล่นอยู่ ดูซิใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคุณโครงกระดูกกับคุณแมสนอย เอ้าคุณโครงกระดูกเป็นผู้ชนะหรือเปล่า ไม่ใช่ ยังมีต่อ คุณแมวสนอยกับคุณโครงกระดูกยังไม่ตาย เอาคุณโครงกระดูก คุณโครงกระดูกคุณต้องชนะ เจ้าแมวสนอยตัวนั้น อ้าว อ้าว อู้คุณโครงกระดูกเป็นผู้ชนะ ยู เย้คุณโครงกระดูกเป็นผู้ชนะ แล้วทำไมบางคนถึงไปลอยตัวอยู่ข้างบนนั้นได้น่ะ <coughs> ทำไมถึงบางคนขึ้นไปลอยตัวได้อ่ะ อืมเอาโหมด tower แล้วกันนะ คือโหมดนี้แหละนะ อืม <coughs> เอาทุกคนไปเลือกโหมดไหนกันหมดเนี่ย ทุกคนไปเลือกโหมดสเก็ตนะ สีบานเย็น โอ้โห สีบานเย็นทำไมมาบ่อยจังเลย แล้วไหนสเก็ตเราเลยจ๊ะ สเก็ตเราหายไปไหนละจ๊ะ โอ้โห สเก็ตล่องหน ซื้อมาหนึ่งล้านบาทนะเพื่อน สเก็ตล่องหน เอาไม่ใช่ล่องหนแล้ว เนี่ยมันอยู่ข้างใต้ มันอยู่ข้างใต้เนี่ย ทุกคนเห็นไหม มันอยู่ข้างใต้ เพื่อนของเขาอยู่ข้างบนกันหมดของเราอยู่ข้างใต้ โอ้โห เนี่ย มันอยู่ข้างใต้อยู่เนี่ย ล้อสีดำมันอยู่เนี่ย เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้า โอ้ my god เรามีอาณาจักรอันใหญ่เลยนะ โอ้ my god เฮ้ยอ่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอ้ แล้วทำไมหมีเราเป็นสภาพอย่างนี้เนี่ย โอ้ยหมีเราสีแดง สีแดง โห ตาที่แล้วคุณโครงกระดูกชนะไป โอ้โห คุณโครงกระดูกเลเวลสามสิบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ เกือบไม่ทัน อู้แม่สาวน้อยคนนึงร่วงลงไปแล้ว คราวนี้เราต้องชนะให้ได้ โม โมไปก่อน โมไปก่อน โอเค มาดูกันในสามคนนี้ใครจะชนะ สีเขียวเข้มคุณโครงกระดูก อ้าว เจ้าแม่สน้อย เจ้าแม่สน้อย ฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ เจ้าแม่สน้อย อืม สีน้ำตาลเจ้าแม่สน้อย อ้าวคุณชักช่างจะเก่งเกินไปแล้ว วู้ ไม่ ฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ อืม สีส้มสีส้ม โอ้โห โอ้โห ไม่มีผู้ชนะโอเคจ้ะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเออรอบต่อไปเลยนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เรามาอีกตาหนึ่งแล้ว อู้สีดำนะ ถ้าเกิดเราล่วงไปก็ยังมีแผ่นรองรับเราอยู่นะอืม สีเหลืองสีเหลือง โอ้ my god โอ้ my god ขอแค่เราอย่าตกลงไปข้างล่างนั้น ก็พอแล้ว เอาสีขาวตรงนั้นก็มีแล้วเราก็อุตส่าห์วิ่งมาตรงนี้เนาะ อุ้ยมีเพื่อนตกลงไปตรงนั้นแล้วอะ ดูดีมีเพื่อนตกลงไปตรงนั้นเทียบเลยเอาแล้วทำไมเบคอนลอยได้เอาแล้วทำไมเบคอนขึ้นมาตรงแผ่นนี้ได้เหมือนเดิมอะ คุณคือแฮกเกอร์คุณคือโปรโอ้ สีเขียวมะนาว ฮะแต่มันเขียนว่ามะนาวเขียว มันก็จะเป็นเขียวมะนาวหรือเปล่า โอ้สีม่วงสีม่วงสีม่วงอยู่ไหนโอ้โห เกือบหาสีม่วงไม่เจอ เออสีสีไหนโอ้สีอะไรก่อนอู้หู คือสีอะไรก่อน ถามจริงเหอะคือสีอะไรก่อน โอ้โห สีฟ้า สีฟ้า สีน้ำเงินหรือเปล่า สีขาวสีขาว โอเค ทำไมเบคอนยืนท่านั้นนั่นน่ะ ทำไมเบคอนดูยืนเอียงเอียงจังเลย โอ้โหถ้าเราตกลงไปอีกชั้นเราไปแน่ เราโดนแน่ โห ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าตกลงไป โอ้ my god ใครจะชนะไม่อาจรู้ได้ไม่อาจรู้ได้ อู้เกือบไม่ทัน เราเหลือแค่เออคุณผมผมอะไรไม่รู้เฮ้ย แล้วมันก็ตรงสีม่วงที่เรายืนอยู่นั่นน่ะ โอ้ยผู้ชนะ โอ้โห อะไรมันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหน เฮ้ย อืม อ้าว หน้าจอมาบังซะงั้น อืม เอ้ย เจ้าแมวตัวน้อย เธอช่างช่างจะกินกันไปแล้ว ฉันยอมไม่ได้ อ้าว ยังไม่ทันดังใจเลย เฮ้ย ฉันไม่ยอมอยู่ที่เดียวแกหรอก เฮ้ย ทำไมเบคอนต้องยืนตัวเอียงด้วยเนี่ย สีน้ำตาลตรงนี้ ไม่ เธออย่ามาอยู่กับฉัน ฉันไม่ชอบคนหัวดำ ฉันชอบคนหัวขาว เข้าใจไหม เอาจริงนะ ชอบคนหัวดำ โอ้ย ทำไมฉันต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ที่ต้องมาอยู่กับเธอ เนี่ยฮะ ว้าว คราวนี้ชนะให้ได้เลย สีม่วง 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 โอ้ อือหือ มินเนี่ยน ไม่ใช่มินเนี่ยนสิ สปอมบ็อก อ๋อ สปอนบ๊อบของคุณเป็น Minecraft โอ้ my god แสงสีแดง โอ้ สี สี สีอะไรนะ สีอะไรไม่รู้ สีแสง แม่สาวน้อยคนนั้นตกลงไปแล้ว สีบานเย็น เฮ้ย แล้วสีบานเย็นก็อยู่ตรงนี้ โอ้โห สีขาว สีขาว เรามาแอบกับคุณโครงกระดูกดีกว่า นี่แฮ่สีดำ โอ้มาดูกันในสามคนนี้ใครจะชนะ พี่ว่าต้องเป็นพี่ แน่นอน แน่นอน โอ้โห เบคอนยังยืนตัวเอียงไม่หายอีก โอ้โห เบคอนหายได้แล้วมั้ง เฮ้ย เย้ เราเป็นผู้ชนะ ยูได้รับเหรียญตาแล้ว ยู เมื่อไหร่จะ level up เนี่ย โอ้โห เย่ วาย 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 เอา เอารถเข็นดีกว่า รถเข็นสายรุ้ง เอาหมดรถเข็นสายรุ้ง เอา เอา แล้วแกแล้วทุกคน เฮ้ย สีชมพู เฮ้ย กระโดดไม่ได้ด้วย เฮ้ย ทำไมกระโดดไม่ได้อะ หรือว่าเพื่อนคนอื่นก็กระโดดไม่ได้ น่าจะ โอ้ my god สีเหลือง สีเหลือง อู้สีเหลือง สีเหลือง โอ้โหโอ้โหสีเหลืองมีแค่บล็อกเดียวด้วย โอ้โห ทุกคนตักต้องมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ อะไรนะ แสงสีแดง อ๋อ ไอสีนะมันชื่ออันเนี้ย ไอสีเนี้ย มันชื่อสีแสงอะไร สี สีอะไรไม่รู้จะไม่ได้แก แสงสีแดง เออ แสงสีแดง สีแสงสีแดงมันมีที่ไหนฮะ แสงสีแดงมันมีที่ไหน ถามเถอะ Roblox สี แสงสีแดงมันมีที่ไหนเนี่ย แสงสีแดงมันมีที่ไหน คุณ Roblox หรือว่านักพัฒนาก็ได้ โอ้ my god สีฟ้า สีฟ้า สีเขียว โอ้โห อยู่ไกลยังเลยนะ โอ้ เอา แล้วตรงนั้นก็มี เอา สีน้ำตาล สีน้ำตาล รถเข็นอย่างเราจะ โอ้ คุณ เราต้องมาแข่งขันกับคุณคนนี้สินะ สีขาว เอา โอ้ เอา เมื่อกี้คุยยังไม่ทันแบบจบอะไรเลย คือแบบแป๊บเดียวมันหายวูบไปเลย เฮ้ย คุณคือโปรหรือเปล่า เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม ทำไมต้อง ทำไมต้องเป็นท่านั้นด้วย เนี่ยทำไมเพื่อน เพื่อนนั่งอย่างเงี้ย ทำไมเพื่อนไม่ยืนเหมือนเพื่อนคนอื่นเนี่ย ทำไมไม่ยืน เอ้า ทำไมคนนี้ก็นั่งอีก คนนู้นก็นั่ง คนนี้ก็นั่ง เอ้า สรุปคือติดบั๊กจากรถเข็นนั้นมาใช่ไหม ฮะ ติดบั๊กมาจากรถเข็นใช่ไหม เนี่ย คนนี้ก็นั่ง สรุปเออติดบั๊กมาจากรถเข็นนะทุกคน เนี่ย คนนี้ก็ติดบั๊กมาจากรถเข็น โอ้โอ้โอ้สีดำ สีดำ สีดำต่อไปสีอะไร สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอยู่ไหน โอ้โห เกือบไม่ทัน ปืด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 สีขาว แต่ในภาพมันคือสีเทา โอ้ อ๋อสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า ฟ้า สีม่วง สีม่วง ต่อไปสีสีก็สีม่วงอะ เออไม่ชนะ โอ้โห ทำไม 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 โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกแมปที่เราจะนำเสนอกันเลยนะโอเคทุกคนไป โอเคนะโอเคนะทุกคนนี่คืออีกแมปหนึ่งที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือบล็อกสี บล็อกสีคณิตนะสี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าแล้วเลขห้ามันอยู่ไหนโอ้โหเลขห้ามันอยู่ไหนเลขห้ามันคืออยู่นี่โอ้โห โอ้เพื่อนวิ่งโอ้โห เราอยู่โอ้โห หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจ้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองจ้า โอ้โหเพื่อนเราไปไกลเลยอะ โอ้คนนั้นเขาไปไกลมากอะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดอยู่ไหนเราโอ้วิ่งไปไม่ทัน มัวแต่คิดเลขอยู่ โอ้โห ไหนมีใครบ้าง โอ้โห มีสองคน โอ้โหอ้าวคนนั้นอ้าวไม่มีผู้ชนะ จบเกมมันคือว่าจบเกม <coughs> โอเคในรอบนี้ก็ไม่มีผู้ชนะนะทุกคน อืมเราจะมาเป็นผู้ชนะแทน ดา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  โอเคนะทุกคนตอนนี้คือตาต่อไปนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองค่ะ สองสอง สอง เฮ้ยเรามาไกลมาก เรามา ได้ห้าห้า ห้ามันอยู่ไหนเรา ห้าอู้ห้า ห้า คือตัวเลขมันเยอะมากจนพี่ไม่เห็นนะ เราต้องจำสีเอาไว้แน่เลย ไหนมีใครเหลืออีก เอ้าคนนั้นเขาไม่เล่นอ่ะ เอ้า แบบนี้เกมมันก็ไม่จบง่ายดิทุกคน คนนั้นเขาไม่เล่นน่ะ แบบนี้เกมมันก็ไม่จบง่ายดิ เฮ้ย เพื่อนเล่นได้ยัง เพื่อนเล่นเถอะ เล่นสักที คือในแมปนี้มันมีเวลาจำกัดไหมอะ ถ้าไม่มีนี่คือแบบ โอ้โหเพื่อน เพื่อนจะเป็นภาระกับคนอื่นนะเนี่ย เพื่อนรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้คือเพื่อนเป็นภาระนะเนี่ย นั่นน่ะ เพื่อนเขาไม่ได้ เอฟ เค นะ เมื่อกี้ยังเห็นกระโดดอยู่ เออกว่าจะเล่น เอ้า น้องอนุบาลใช่ไหม จบเกม เกมจะเริ่มในอีกยี่สิบวิ โอเค โอเค เกมต่อไป สองบวกสองเท่ากับสี่จ้า สองบวกสองเท่ากับสี่จ้า เบคอนไป เบคอนไปแล้ว เท่ากับเก้าจ้า เฮ้ย ไม่ใช่สี่สิบ สิบ สิบ เท่ากับสิบนะจ๊ะ จะบอกว่าพี่เป็นคนที่ เออ เท่ากับเจ็ดหรือเปล่า เจ็ดปะ เจ็ด โอเค จะบอกว่าพี่เป็นคนที่คิดเลขไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ห้า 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 โอ้โห เราชนะแน่เลย ไม่ต้องคิดแล้ว ไป เราได้อันดับหนึ่งนะทุกคน อันดับสองคือคนนี้นะ อ่า แล้วอันดับสามจะเป็นใคร เพื่อนคนนั้น คุณคืออันดับสาม คุณใช่ไหม คุณคืออันดับสามทีนะ เออ คุณก็น่าจะอันดับสามจริงๆแหละ เพราะไม่มีใครอยู่กับคุณเลย แม้แต่คนเดียว จบเกม โอเค จบเกมก็จบเกมจ้า โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตาหนึ่งนะว่าเราจะชนะหรือเปล่า เจ็ด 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าจ้า ห้า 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 เพื่อนอย่าวิ่งไปไกลเกิน โอ้โห เท่ากับเจ็ดจ้า เจ็ด เลขเจ็ด เจ็ด ไป เจ็ด เจ็ดโอเค พี่ว่าคราวนี้พี่ชนะเองแน่เลย แปดแปด แปดแล้วแปดมันอยู่ไหน อุ้ยเพื่อนนำเราไปแล้วอ่ะ โอ้เพื่อนนำไปไกลเลย แปดจ้า แปดแปดเข้าเส้นใจไปเลย ได้อันดับสองก็ไม่เป็นไร โอเคบ๊ายบาย